สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม หรือว่าผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ เอา คลิปนี้ผมจะพามาชมรถไถกันนี่กันเลยครับเมื่อกี้เสียงอย่างลั่นเลยครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาดูสเต็ปของเขากันหน่อยครับ สักหนึ่งสเต็ป ขนาดเดินเบาหน่อย มาชมความมันครับพี่น้อง โอ้ ดันโหดเลย เขียนบอกว่า EF 494 ครับ ใช่ไหม494หรืออะไร โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวมาตามดูเด็กใกล้ๆหน่อย โอ้ 494T ครับ YANMAR ยันมาพี่น้อง ปลายท่อเสียไทเทเนียม หรือว่าสีรุ้ง โหดจัดโหดจัด โอ้ นานๆจะได้รีวิวรุ่นนี้นะพี่น้อง จัดวิดีโอนี้ให้พี่น้อง FC ยันมาได้รับชมกันหน่อยครับ น่าจะเป็นตัวเก่าอะนี่49นี่ใช่ไหม ทุกวันนี้เป็น51แล้วนะ โอ้49แต่แรงครับนี่กี่สูบครับรุ่นนี้นี่3สูบหรือ4สูบครับเนี่ย โอ้เกียร์เดินหน้าถอยหลังโยกอยู่ด้านซ้ายมือนะพี่น้องใต้พวงมาลัย อยู่กับสังกัดทีมงานสอดอกดินครับ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ มาทำการขุดดินแถวแถวบ้านสังแกนี่แหละแถวแถวตำบลตั้งใจครับ พอดีเห็นรถไถคันนี้แรงเหลือเกิน โอ้อัดคลิปให้ได้ พี่น้องทางด้านยันมาได้รับชมกันหน่อยครับ โอ้โหโหดพี่น้อง FC รถไถรถดันดินรถแทรกเตอร์ครับนี่ ไม่ควรพลาดครับคลิปนี้ ดินเหนียวเหนียวกันเลยนี่ ดินก้นสางเลยครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปมุมหนึ่งพี่น้องตรงนี้วัวเหยียบรังมด โอ้ชมด้านในพี่น้องมัน สายดันสายปาด โอ้ มัน โชเฟอร์รถไถมันต้องใจแบบนี้กระแทกแรงๆ โอ้ มันถึงจะทันรถดำครับ มันต้องแบบนี้ โอ้โห มีเท่าไรใส่หมด คันเร่งจะสูงแค่ไหนต้องเหยียบให้เจ็บไปน้อง เอาเดี๋ยวดูดันโคลนครับตรงนู้น โคลนเละๆกันเลยครับ น้ำหนักน่าจะไม่ธรรมดา โอ้ อันนี้ดันโคลนนะ ดูครับ ดูก้อนดินเหนียว โอ้ น่าจะเป็นรถหนักครับนี่ น่าจะน้ำหนักเขาได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่เวทนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำหนักเขาน่าจะได้ครับ ดูไปแล้วคล่องตัวมากครับรุ่นนี้ แรงม้าล้นเหลือ เหมาะมากเหมาะมาก ดันกองดิน สำหรับเที่ยวหกล้อครับ ตกโบแล้วหรือเปล่านี่ หรือว่ายังไม่มีโบนี่ น่าจะยังไม่มีนะ เสียงแบบนี้ โอ้ แป๊บเดียวครับ ดินสองสามกองนี่ก็ชนแป๊บเดียวเลย ขนาดดินเหนียวนะครับนี่ ไม่ใช่ดินทรายนะครับ เป็นดินก้นบ่อเลย ทั้งเหนียวทั้งกรวดปนกัน น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้ ฮะ แต่ตามช็อตต่อไปครับ มาดูตัวอย่างดินครับ ว่าเหนียวแค่ไหน <laughs> ดาเทลจากกระบะแทบจะยังไม่ไหลลงนี่ โอ้ ธรรมดาเนี่ยแถวบ้านผมขุดมางี้นี่ มาตามมาปลาไหลนะพี่น้องนี่ มีหรือเปล่า ไม่น่ามีครับ หรือว่ายังไง หรือว่าไม่เห็น โอ้ ตาได้เขียด โอ้ ตาได้เขียดนะ โอ้ เอาแบบนี้เลย โอ้โห โหดจัด โอ้ EF494T 49 แรงม้า เอ้า อยู่หรือเปล่านี่ อยู่เลย อยู่ไม่อยู่ โอ้ เอา เอา โอ้ ประสบการณ์ ประสบการณ์ <laughs> โอ้ เอาแบบไหน ขึ้นทางไหน โอ้ น่าจะขึ้นทางแห้งครับ ผมว่าผมจะได้ช็อตเด็ดแล้วเมื่อกี้ โอ้ โหประสบการณ์ประสบการณ์โอ้โห ล้อโหลนไม่ได้ช็อตเด็ดเลยโอ้ โห ของแท้ครับของแท้นี่ประสบการณ์ครับ อาจารย์เคียงมาบอร้องไงเลยเอ็ดเลยยุ่งเลยทำไมเอาตัวรอดเป็นยอดดีครับ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วพี่น้อง โอ้แรงแรงแรง ผ่านหน้าน่าจะเท่าไหร่นี่ถึง2 เมตรนะครับนี่ น่าจะเมตร 90หรือเปล่าเมตร 8เมตร 9ไปเลยนะข้างหน้าผมว่านะ อยู่ติดเส้นทางครับตอนนี้ทางดำเลย เส้นทางตรงนี้บ้านสังแกกันโจรงนะพี่น้อง แถวบ้านกันโจรงอำเภอจอมพระครับ ถนนเส้นนี้ผ่านได้พี่น้อง ดูตัวอย่างดินแต่ละเที่ยวพี่น้องโอ้โห โคลนล้วนๆ โอ้ ดูครับ รถไถมาแรงนี่ดันไม่ไปนะนี่ดินแบบนี้นี่ เอา อยู่เลยอยู่ไหม อยู่ไม่อยู่ <laughs> เอา มันก็ต้องมีอะไรให้ดูบ้างแหละเนาะ สักช็อต <laughs> จะทำแบบไหนครับ จะทำแบบไหนเนี่ย โอ้เอาเขามาอยู่แล้วครับแบบนี้เขาแค่แกล้งทำไม่เฉย แค่นี้เอาเขามาอยู่แน่นอนโรโบคอป 4HK วะนี่หรือว่า 6HK นี่ โอ้ โอ้ นะเพ่วัวนะเพ่วัวเขาแกล้งทำ <laughs> เอาดูสายป่ากันต่อครับ โอ้ โหจัดพี่น้อง เสียงท่อลั่นๆเลย โอ้ โอ้จะอยู่ไหมคราวนี้นี่เมื่อกี้เกือบอยู่นะพี่น้องเมื่อกี้เกือบอยู่คราวนี้จะอยู่ไหมนี่ โอ้ ขนาด มันติดใบผาเนี่ยแทบจะไม่ออกพี่น้อง ขนาดถอยยังมันจะไม่ออกเลย โอ้ โห เติมน้ำมันวันละกี่ถังเลยกี่ลิตรเนี่ยเหยียบขนาดนี้เนี่ย <laughs> ถ้าไม่เหยียบงานมันก็ไม่เสร็จนะพี่น้อง มันต้องเหยียบครับโอ้ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับหรือว่าสองเพลา หน้าหลัง โอ้แกละโคลนแกละโคลน เอา รอคันไหนอีก เอา พอหอมปากหอมคอนะพี่น้อง คลิปนี้ พามาดูรถไถสายปาดครับ มันๆ ครับ นี่ มีแต่ความมันนะพี่น้อง สาระอาจจะไม่เท่าไหร่นะพี่น้อง ช่องล.โหลนนี่ เอามันมาก่อนครับ เพื่อความมันความบันเทิงนะพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีช็อตเด็ดช่วงไหนเดี๋ยวผมถ่ายรับชมครับ ช่วงหน้า ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ